สาวนุ่นรมิดาเผยภาพอดีตสามีสวยจนจะต้องพึ่งหมอค่ะ แต่ต้องบอกว่าเผยภาพในอดีตสามีสวยกว่า จนคนคิดบอกว่าไม่เหมาะสม นุ่นรมิดาเสียน้ำตาเป็นปี๊บคุยหกเดือนไม่เจอหน้า หลุยไม่เคยปกป้อง ไม่ต้องบอกว่าสำหรับความรักของคู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาคงรักกันมานานค่ะ ผ่านอุปสรรคต่างๆมาอย่างมากมายจนได้ใช้ชีวิตคู่กันสำหรับคู่พระเอกฮอตนักแสดงสาวผิวเข้ม อย่างสาวนุ่นรมิดา ทั้งคู่นั้นได้ผ่านคำดราม่าต่างๆมาอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ โดยทางด้านของสาวนุ่นเองก็เจอว่าไม่เหมาะสมกับหลุยบ้าง แถมสาวนุ่นเองนั้นนะคะ ก็ยังโดนตำหนิอยู่เรื่อยละค่ะว่า เอ๊ะถ่ายแบบไม่สวยบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปแล้วค่ะ บางก็บอกว่าเธอไปเกาะหนุ่มหลุยสกอต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทั้งคู่ no สน no care ละค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าเธอก็บอกว่าออกมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจว่าจะถอยออกมาก้าวหนึ่งเลยนะ คือเราไม่ได้ดัง เราไม่ได้สวย แล้วเขาจะเลือกเราหรอ คุยกันหกเดือนไม่เคยเจอหน้ากันเลย นุ่นยังคิดว่ามันยังคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่หลุยจะมาจีบเรา เคยมีคนรู้ว่าเราคุยกันเป็นน้องผู้ชาย แล้วเขาพูดมาคำนึงว่าเขาจะเอาพี่หรอ คำนี้คือโคตรเจ็บเลยนะ คือเราแบบน้ำตาคลอ เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราคู่กับหลุยแค่ไหน เราอยู่ในวงการบันเทิงแต่เราไม่สามารถพูดได้สักเรื่องว่าฉันเนี่ยเล่นเรื่องนี้แล้วมันดังมันดัง มันทำให้เราเหมือนเป็นอากาศ แบบเหมือนว่า คือเข้ามาทักเราใครนะใครนะแฟนหลุยเปล่า ทำให้เรารู้สึกถอนหายใจ แต่เพราะว่าละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนี่แหละ คิดว่าเรื่องนี้รับเป็นเรื่องสุดท้าย เพราะว่าเล่นมากี่เรื่องก็ไม่มีคนจำได้ และอย่างที่ทราบดีคือ คือนุ่นรมิดาแจงไปเสริมสวยรับโหงวเฮ้งมา เพิ่มความมั่นใจให้กับใบหน้า ต้องบอกว่าดูดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ